รับสอนการติดตั้งกล้องวงจรปิด ซอฟต์แวร์กล้องวงจรปิดของเรามีระบบอัจฉริยะ AI ดัวนี้ 1 กล้องวงจรปิดตรวจจับความเคลื่อนไหวและแจ้งเตือนเป็นคลิปวีดีโอส่งมาให้กับท่านในมือถือ เมื่อมีโจรเข้ามาในบ้าน 2 มีระบบตรวจเช็คสัญญาณเมื่อมีโจรบุกรุกเข้ามาในบ้านของเราจะส่งเสียงร้อง 3 มีไฟส่องไปที่โจรที่จะเข้ามาขโมยของในบ้านเรา 4 กล้องวงจรปิดของเราดูผ่านมือถือได้ทั่วทุกมุมโลก 5 กล้องวงจรปิดของเรามีทั้งระบบไร้สายหรือแบบมีสายหรือแบบถ่าน Wi-Fi อินเทอร์เน็ตหรือไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็สามารถติดตั้งได้และสามารถบันทึกเก็บไว้ดูย้อนหลังได้ 6 กล้องวงจรปิดของเราสามารถดาวน์โหลดคลิปวีดีโอพร้อมเสียงและภาพมาเก็บไว้ในมือถือได้ 7 เมื่อมีโจรเข้ามาในบ้านเราระบบกล้องวงจรปิดจะส่งคลิปวีดีโอสั้นๆไปที่มือถือของเราทันทีแบบเรียลไทม์ 8 การเก็บข้อมูลคลิปวีดีโอคลิปเสียงสามารถเก็บได้แบบ unlimit ไม่มีจำกัด 9 กล้องวงจรปิดของเราสามารถตรวจเช็คเสียงเด็กที่ร้องหรือน้องหมาน้องแมวร้องระบบก็จะส่งไปที่มือถือทันทีเป็นคลิปวีดีโอสั้นๆ 10 ความละเอียดชัดมาก 5 ล้านพิกเซลดูเป็นภาพสีทั้งกลางวันและกลางคืนได้ 11 ซอฟต์แวร์ของเรามีระบบอยู่ในเวลากลางคืนมีอินฟราเรดมองเห็นในเวลากลางคืนทั้งหมด 12 สามารถติดตั้งได้ทั้งภายในบ้านนอกบ้านหรือตึกอาคารคอนโดสามารถติดตั้งกล้องวงจรปิดได้หลายร้อยตัวหลายพันตัวทุกอย่างอยู่บนมือถือของคุณหมดเลย 13 การสอนการติดตั้งเนี่ยของเรามีทั้งแบบไร้สายแบบเดินสายก็ได้จะมีสายก็ได้หรือไม่มีสายก็ได้เรามีอุปกรณ์พร้อมที่จะสอนเราจะมีเราเตอร์มี Pocket Wi-Fi มีกล้องวงจรปิดภายในกล้องวงจรปิดภายนอกหรือจะใช้กล้องโซลาร์เซลล์ก็ได้โดยที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟหรือจะใช้ซิมอินเทอร์เน็ตต่อเชื่อมกับกล้องวงจรปิดเราก็มีให้ทดลองใช้การเดินสายการเข้าหัวของกล้องวงจรปิดเราก็มีนะครับแล้วก็มีครีมบีบหัวของกล้องวงจรปิดก็มี ระบบกล้องวงจรปิด AI โดยใช้ซอฟต์แวร์ของเรามีระบบความสามารถอื่นๆอีกมากมายยังไงท่านที่สนใจสอบถามขอใบเสนอราคามาได้นะครับสอนกันแบบตัวต่อตัวผมจะไม่รับสอนแบบหลายๆคนนะครับเพราะหลายๆคนจะไม่เข้าใจต้องต่อคนเลยเพราะผมจะมีบริการหลังการขายอีกเพราะฉะนั้นต้องเป็นคนเดียว ครูที่สนใจสามารถสอบถามนะครับผมมีกล้องวงจรปิดทุกรุ่นทุกแบบ กล้องแอบถ่ายกล้องซ่อนดูผ่านออนไลน์ได้หมดเลย หรือต้องการที่จะให้ผม develop กล้องวงจรปิดตรงนี้ก็สามารถทำได้นะคะทักทายกันมาได้